สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาอยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิว by ฮอนเองครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาทำรถต่อนะครับ จากคลิปที่แล้ว เอ่อที่เราได้ ชุดสีข้างหลังมาใหม่นะ ชุดสีตรงนี้ ข้างหลังมาใหม่นะครับ ก็ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยหาสะสมชุดสีอื่นเพิ่มเติม นะครับ แล้วก็ถ้าได้ก็ จะเปลี่ยนทีเดียวเลย ทีนี้วันนี้อ่า ทีนี้ชุดสีตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้นะ ทักทักมาได้นะครับ ตอนนี้ชุดสีที่ผมมีอยู่นะ อะไรที่ผมต้องทำ รวมถึงชุดสีที่มีอยู่ก็ ตอนนี้ผมก็มี หน้ากากบนนะครับ นี่สีนี้ ตัวนี้นะครับ เป็นหน้ากากบน เป็นของของเทียมนะครับ ไม่ใช่ของแท้ เป็นของเทียม สีมันออก สีกลมครับ สีน้ำเงินกลมๆครับ หนึ่งชิ้น เป็นครอบแฮนด์บนนะ ตัวนี้ครับ ครอบแฮนด์บน อ่า แล้วก็มีนี่อีกหนึ่งชิ้นนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นครอบแฮนด์ล่าง สีมันก็ จะเป็นสีตัวเดียวกับตัวกับสีนี้นะครับ สีเดียวกันนะครับ เผื่อมีใครสนใจนะครับ ชุดสีนะครับ ทักมาได้นะครับ นี่ขายของหน่อย <laughs> อะไรที่ใช้ที่ไม่ได้ใช้นะครับ นี่นะครับ ความแตกต่างของสี สองตัวนี้ นี่นะครับ ชุดสีนะครับ หรือถ้าใครสนใจชุดสีเดิม ตัวนี้นะครับ ผมก็มีครบ ชุดสีเดิมเนาะ ข้างหลังก็มีนะ แล้วก็บางโคนก็มีนะครับ ชุดสีเดิมเนี่ยก็สนถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับ สำหรับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเปลี่ยนอะไหล่รถอีกแล้วนะครับ นี่ เราจะเปลี่ยนนี้นะครับ เอ่อ แฮนด์นะครับ กำแฮนด์ตรงนี้แล้วก็ อาจจะเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ ไอ้ แฮนด์ซ้าย สวิตช์แฮนด์นะครับ ข้างซ้ายแล้วก็ สวิตช์แฮนด์ข้างขวานะครับ เดี๋ยวดู แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ นี่ไฟเลี้ยวข้างซ้ายข้างขวานะครับ อ๋อ เมื่อกี้ลืมอันนี้อีกอันหนึ่งครับ ครอบแตรนะครับ ครอบแตรก็สีเดียวกันนะครับ กับ ชุดสีข้างนะครับ นี่ ถ้าใครสนใจนะครับ ไม่น่าจะได้ใช้แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนนี่ด้วย สายเบรกนะครับ สายเบรก แล้วก็มีนี่นะครับ เบรกมือ คลิปนี้ คลิปนี้ก็ จะเปลี่ยน ชุดหน้าแล้วครับ เกือบหมด เดี๋ยวยังไงฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลงมือกันเลยนะครับ เดี๋ยวคนอื่นเรามาถอดตะกร้าออกก่อนเนาะ อันนี้ เป็นหลอดไฟ เป็นฝาครอบหลอดไฟเนาะ เดิมทีมันเป็นสีขาวใช่ไหม แล้ว แล้วก่อนหน้านั้นอ่ะ ผม ไปเอาฝาครอบตัวเนี้ย ไฟเลี้ยวสีขาวมาใส่ นะครับ ผมก็เลยต้องใช้ฝาครอบ ตัวนี้ เป็นสีส้มแทน เพื่อให้ไฟเลี้ยวมันออกสีส้มนะ เดี๋ยวก็คงจะต้องเอาออกทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ เพราะว่าฝาครอบเราตัวนี้มันเป็นสี สีอันนี้อยู่แล้ว สีส้มอยู่แล้ว อันนี้น่าจะเป็นของแท้นะ ติดรถมาเลย โอ้ ไม่แน่ใจแล้วครับ เพื่อนๆว่าจะเปลี่ยนได้หรือเปล่า แฮนด์ เพราะว่า ผมจำ จำได้ว่าไอ้ ขากระจก ขากระจกของ ยามาฮ่า กับของ Honda มันไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นกระจก ซูซูกิ นะ นี่ดูจากโลโก้ของ ซูซูกิ ไว้ใส่ไม่ได้ แสดงว่า โปรเจกต์เปลี่ยนแฮนด์ โปรเจกต์เปลี่ยนแฮนด์น่าจะล้มเหลวแล้วครับ เปลี่ยนแฮนด์ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ประกับแฮนด์เดิมไปก่อน ถอดชุดสีต่อนะครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับว่ามันต้องถอดยังไง อืม กว่าจะแกะได้นะครับดู แสดงว่าไฟหน้านี่เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ดู มีโลโก้นี่ มา เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน มือเบรกนะครับ เดี๋ยวปลดสายเบรกก่อน อันนี้ยังเอาออกไม่ได้ครับ มันติดสายเรือนไมล์ สายวัดไมล์ครับ นี่นะครับ ติดสายวัดรอบตรงนี้นะ ถ้าเราหมุนออกแล้วก็เอาออกได้ อืม เดี๋ยวเราลองบีบนะ เรารู้สึกว่าเบรกมันนิ่มขึ้นนะครับ นี่นะครับ เวลา เวลาถอด บีบ บีบให้แน่น แล้วก็หมุนครับ โอ้ย นี่ของใหม่ ตอนนี้มี part อยู่หนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้อยากนำเสนอ ตัวนี้นะครับ นี่ ใสๆนะครับ จะมาเปลี่ยนทดแทนของเดิมนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ใส่ฝาตัวใหม่ โอ้ เป็นไงครับ โอ้ ดูสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ดูดีครับ ดูดีเยอะเลย นี่นะครับ โอ้ ดูสวยใสขึ้น เปรียบเทียบ กับของเดิม ต่างกันนะครับ เดี๋ยวมาลองเทสไฟ ไฟเลี้ยวซ้าย นี่ไง ตัวทำเสียง นี่นะครับ ไฟเลี้ยว ตอนนี้รถเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ จากที่เมื่อเช้า เราประกอบ เออ จากที่เมื่อเช้าเรา ถอด ชุดข้างหน้าไปเนาะ เกือบหมดเลย แล้วก็เปลี่ยน สายเบรกนะครับ ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนสายเบรก เปลี่ยนไฟเลี้ยว เปลี่ยนไฟเลี้ยว แล้วก็เปลี่ยน ตัวนี้ ครอบ ครอบ ฝาครอบใหม่ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแฮนด์ ของเทียม ของเทียมมัน มันจะมีปัญหานิดนึงครับตรงนี้ จริงๆมันต้องอยู่ตรงนี้นะ แล้วเผอิญมัน มันหมุนไปได้อย่างเงี้ย มันทำให้เราเวลาช่วงเนี้ยมันจะ อะไรนะ มันจะฟรีอะ ช่วงฟรีมันเยอะ แล้วก็ พักเท้า พักตรงนี้นะครับ ที่เหยียบแกะออกมาพ่นสีเนาะ เมื่อเช้านี้ อ่า ก็จะเสร็จละ เดี๋ยวเราใส่พักเท้าอีกทีหนึ่งไป เดี๋ยวเราไปใส่พักเท้ากันนะครับ โอเคนะครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้รถเราก็ ทำเกือบหมดแล้ว ที่มีอยู่ นะครับทำหมดแล้ว นี่ พักเท้าก็เปลี่ยนแล้ว ก็ถ้าใคร อยากได้ อะไหล่นะครับ ตอนนี้ที่อะไหล่ที่ผมมีก็ มีชุดสีตัวนี้นะครับ ที่ผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ ที่เมื่อเช้าครอบบนครอบแฮนด์บนแฮนด์ล่างนะครับ แฮนด์ล่างสีเดียวกับตัวนี้นะครับ แล้วก็ครอบบนนี่มันจะสีออก เทาๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เอามาประกบด้วยกันได้ เป็น part เทียมนะครับทั้งหมด แล้วก็ตัวนี้นะครับ ครอบแต่นะครับ ตัวนี้นะครับ สีเดียวกับครอบล่างนะครับ แล้วก็สีเดียวกับตัวนี้นะ สามชิ้น นะครับ มีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ แต่ว่าครอบบนสีจะไม่เหมือน แล้วก็มีตัวนี้นะครับ แฮนด์แฮนด์ซ้ายแฮนด์ขวาครับตัวเนี้ย อืม ผมไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ากระจกอันเนี้ย มันตาบเกลียวมาแล้ว ถ้าจะไปใช้กระจก เมดกระจกนี้มันใช้ไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนกระจกใหม่ด้วย ก็เลยผมก็ยังไม่เปลี่ยน โอเคนะครับ ก็หากใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ จะได้ติดตาม อัปเดตน้องฟ้าสายของเรานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้บายบาย สวัสดีครับ